ก่อนหน้านี้ที่เราปวดท้องประจำเดือนแล้วก็ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่เราใช้ถุงน้ำร้อนตัวนี้ประคบบรรเทาอาการปวดแล้วต้องมาคอยเติมน้ำตลอดเวลาเพราะว่าน้ำมันเย็นเร็วมากๆตั้งแต่เราได้แผ่นประคบร้อนไฟฟ้านี้มาเราก็ไม่ใช้กระเป๋าน้ำร้อนแบบเดิมอีกต่อไป นี่ผ้าเขาเป็นวัสดุกำมะหยี่อย่างดีเลยนะแล้วก็มีแผงควบคุมตัวนี้ด้วยเสียบปลั๊กแล้วก็กดแผงควบคุมนี้แล้วก็ใช้งานได้ทันทีร้อนเร็วให้ความร้อนได้ทั่วถึงบรรเทาอาการปวดเมื่อยต่างๆปวดท้องประจำเดือนปวดข้อบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมหรือผู้ที่ใช้กล้ามเนื้อเยอะๆก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทางร้านเขามีหลายไซส์ให้เลือกในคลิปนี้จะเป็นผืนที่ใหญ่ที่สุดเลยจนสามารถปูนอนได้นอนให้ความอบอุ่นบรรเทาอาการปวดเมื่อยระหว่างนอนกลางคืนนะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วอยากได้แผ่นประคบร้อนไฟฟ้านี้แต่ว่ากลัวไฟจะดูดระหว่างใช้งานก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเขามีสารหน่วงไฟป้องกันอัคคีภัยแล้วก็ไฟดูดไฟช็อตต่างๆได้ดีมากๆเลยค่ะ แผงควบคุมตัวนี้สามารถปรับความร้อนได้ถึงเก้าระดับเลยนะคะแล้วก็ถ้านอนไปกลางคืนแล้วคิดว่ามันจะยาวนานเกินไปหรือเปล่าเราก็สามารถตั้งเวลาปิดได้ถึงสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวหากสนใจแผ่นประคบร้อนไฟฟ้านี้ก็สามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายได้เลยนะคะ